วันนี้ผมจะมาเมาส์พี่เก้ากันนะฮะหรือว่าหม่อมหลวงสรุจของเรานั่นเอง ต้องบอกถึงครั้งแรกที่ผมเจอเขาก่อน จริงๆผมเจอเขาวันที่ไปรวมกันแล้วก็ไปเจอกับผู้จัดผู้กำกับหลายๆคนผมไปเจอพี่เก้าอ้าวพี่เก้าสวัสดีครับ เขามาเลยมาดความคุณชายของเขานะ ไม่ได้มีแค่อยู่ในหน้าจอแล้วเขามีในชีวิตจริงด้วยนะมีเดินอย่างนี้นะผมลุกได้ไหมแบบ อ๋อ สวัสดีไมกี้นี่เลย คือจริงๆพี่เก้าเป็นคนน่ารักมากนะเขาเด็กมาก character เขาเนี้ย ภายนอกเขาจะดูนิ่งๆนะดูสุขุมนะดูแบบเวลาผมมองเขาอะผมชอบแบบว่า จริงๆในเรื่องอะผมชอบหลุดนะเวลามองเขา
ทำไมอะ
<laughs> หน้าเขาจะนิ่งๆแล้วแบบ มาดอะมาดมาดจนผมหลุดอะ แต่ก็เขาเป็นคนน่ารักครับพี่เก้าก็แบบ enjoy happy ช่วยเหลือน้องๆว่าเป็นพี่ชายใหญ่ในพี่เก้าว่า รักพี่เก้านะครับจุ๊บจุ๊บว้า
หม่อมหลวงสรุจจุฑาเทพนะครับหรือว่าพี่เก้านะฮะก็คือเราเจอกันมาพี่ว่าน่าจะปีกว่าได้ละ ตอนแรกพี่คิดว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยมากก็คือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดช่วงแรกนะครับหลังๆมานึกในใจทำไมพี่เขาขี้บ่นจังเลยวะ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็คือทุกเช้าก็จะมีแบบว่าสมมติพี่แต่งหน้าเสร็จใช่ไหมฮะพี่เก้าแต่งหน้าเสร็จ ก็จะมีพี่กับพี่เก้าอ่ะจะปลีกตัวไปแบบว่าพี่เก้าจะจิบกาแฟพี่จะจิบชาเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เนี่ยแหละครับอยู่ในฉากก็ถามว่าเป็นคนเรียบร้อยไหมพี่ว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่วุ่นวายพอสมควร นะฮะไม่มีใครเรียบร้อยใน5คนนี้แน่นอน ขึ้นชื่อว่าลูกลิงพี่ว่ามันคือเรื่องจริงจริงๆที่มันจริงมากๆก็คือเหมือนสงสารทีมงานนะฮะแต่พี่ก้าวเป็นคนน่ารักมากครับเป็นคนน่ารักแล้วก็เหมือน สำหรับตัวส่วนตัวพี่กับพี่ก้าวเองพี่คุยกับพี่ก้าวเยอะมากพอสมควรเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันมากอย่างเช่นเขาชอบไป camping คือพี่เป็นคนอยากไป camping มากแล้วก็เราคุยเรื่อง camping กันได้คุยถึงเรื่องสมมติอากาศที่มันเย็นๆชิลๆเราก็จะเนี่ยมานั่งข้างนอกกันแล้วแล้วก็มานั่งคุยกันเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกเข้าฉากเมื่อไหร่อ่ะเราก็เข้าฉากกัน ครับผม
พี่เก้าผมว่าทุกคนอาจจะคิดว่าพี่เก้าเป็นคนเงียบๆใช่ไหมครับแบบดูแบบ ลุคภายนอกแบบเจอพี่เก้าครั้งแรกพี่เก้าเขาจะเป็นคนที่แบบ ดูนิ่งๆดูมีความสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่แบบดูไม่ค่อยพูดนะครับแต่พอหลังจากที่เราได้มีโอกาส ร่วม ถ่ายทำกับพี่เก้ามาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนจะรู้ได้เลยว่าพี่เก้าเป็นคนที่พูดเก่งมากครับผม คือแบบขัดกับ character แบบภายนอกแกมากเลยครับตัวจริงคือแกจะแบบยิงมุกตลอดเวลามีตรงไหนสามารถสอดใส่มุกได้เออใส่ตรงนี้ดีกว่าใส่ตรงนี้ดีกว่าหรือว่า อยู่ๆว่างๆก็แบบเล่นมุกโพ่งมุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะ อ่า ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะมีบางมุกที่แบบอาจจะแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบางทีแบบขนาดคนเล่นยังไม่เข้าใจมุกตัวเองเลยครับ <laughs>
จริงๆนะครับพี่เก้าตอนแรกๆที่ผมเจอเขาผมก็นึกว่าพี่เขาเป็น คนสุภาพมากๆแล้วก็พูดน้อยแบบเงียบๆผมเป็นคนนิ่งๆอะครับแต่พอรู้จักกัน มากขึ้นก็เห็นว่าพี่เขาเป็นคนสุภาพจริงๆเขาแบบว่ามีมารยาทดีมากๆแต่เขาพูดไม่หยุดเลยครับผมเขาเป็นคนแบบว่าใส่ใจมากๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำแล้วก็ชวนผมคุยตลอดเห็นว่าผมอาจจะติดเรื่องบทเรื่องภาษาเขาก็พยายามช่วยพยายามเป็นแรงบันดาลใจให้ผมและทุกๆคนในกองเลยครับ ผมจริงๆรู้สึกโชคดีมากๆครับที่ได้ทำงานกับพี่เก้าเขาพี่เก้าเขาก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่คอยช่วยพวกเรามาตลอดเลยครับ ใช่ครับต้องขอบคุณพี่เก้าด้วยนะครับผม